ออฟจะเดินไปนู้นนะเดี๋ยวโดนอีก
พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูปก็ขึ้นอาสนะสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับจากนี้ไป ก็ เจริญพรเรียนเชิญ ประเคนขันน้ำมนต์เสร็จแล้วก็ประเคนได้สายสิญจน์ เจริญพร เรียนเชิญกลับนั่งที่เดิมนะครับ
ธารามิคันธาปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาโทเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกโรอายัมภทันตา
อย่ายืน
ต่อไปนะครับ
สาธุสาธุสาธุ มาทำบุญเนี่ยเห็นว่า ปรับปรุงบูรณะศาลาเนี่ยทำอะไรไปบ้างครับวันนี้ครับ
ทำตั้งแต่หลังคาที่ศาลาเนี่ย เดิมมันรั่วมาหลายปีแล้วก็ได้รับการไม่ได้รับการ
บูรณะเลย
บูรณะมานานแล้วยิ่งอยู่นานก็ยิ่งยิ่งพังลงพังลงเสียหายเยอะ
อืม
เราก็รื้อตั้งแต่หลังคาเรียกว่าเปิดหลังคาไอ้อะไรไม้ระแนงที่เป็นเคยเป็นไม้ผุปลวกกินหมดอ่ะ เราก็เปลี่ยนเปลี่ยนกระเบื้องหลังคาที่ใช้ที่ใช้ไม่ได้แล้วก็ปรับปรุง แล้วก็ renovate ไอ้พวก
อืม
เขาเรียกอะไร
ระบบไฟอะไรสวยหมด
ก็ฟ้าใบลากาแล้วก็ระบบไฟชั้นทั้งบนทั้งหมดเปลี่ยนให้หมดหมดเลย
อืม
แล้วก็บูรณะแต่งแต่งสีใหม่แล้วก็การโครงสร้างอะไรที่มันก็หินระเบิดอะไรอย่างนี้แล้วก็จัดการให้เรียบร้อย
ครับ ครับ
ก็เลย renovate ทั้งหมดเลย
ใช้เงินประมาณเท่าไหร่ครับ
สองล้านกว่า
อ๋อ
ระยะเวลากี่เดือนครับ
สองร้อยสิบวัน ตั้งแต่วันที่สิบห้าธันวาปีหกหก
วันนี้ก็เรียกว่ามามาทำอะไรครับเป็นพิธี
มันอะไรนะฉลองเพื่อให้เขาได้
ฉลอง
ฉลอง
มอบศาลาเขาได้ใช้แล้ววันเข้าพรรษานี้พวกถือศีลก็จะมาพักกันที่นี่ละ
ใช้ อ่า
อ๋อครับ
ก็มาค้างคืนที่นี่ธรรมดาค้างไม่แน่ฝนมันตก
อืม ครับ
ก็เลยช่วยให้เลย พระเนี่ยได้ได้ได้อยู่ละ วันเข้าพรรษาพระนี้ได้เข้าเลย
อืม เพราะปกติพอชำรุดก็ไม่ได้ใช้เลย
เออขึ้นไม่ไม่ได้เปียก
อืม
เปียกลงข้างล่างเลยนะตะลุลงข้างล่างเลย
อืมครับ
อันนี้ก็สมบูรณ์แล้ว
ครับ
ส่งมอบเรียบร้อยแล้ว
ครับครับอันนี้ก็อิ่มบุญกันทุกคน
อิ่มบุญทุกคนเลยค่ะขอบพระคุณมาก
ครับ